คะพญานาคพระองค์ใดคะที่อยู่บำเพ็ญเพียรอยู่ในชั้นพรหมแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นบรมครูของเหล่านาคาธิบดีค่ะอาจารย์
ครับก็คงจะเป็นพระองค์อื่นไปไม่ได้นะครับก็คงจะเป็นองค์ภุชงค์นาคราชหรือชื่อเต็มๆนะครับรวมถึงตำแหน่งเต็มๆท่านเนี่ยคือ
อ่า ค่ะ
นาคาธิบดีภุชงค์วิสุทธิเทวานาคราชเจ้า
อื
ซึ่งคำว่านาคาธิบดีอย่างที่น้องต่ายได้เล่าว่าคือกษัตริย์นั่นเองนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
อ่า
ซึ่งเอ่อเรียกว่าปู่ภุชงค์ถ้าเรารู้จักกันเอาเป็นชื่อสั้นๆที่
อ่า เป็นแบบชาวบ้านคุยกัน
ค่ะก็จะเรียกท่านว่าปู่ภุชงค์
ครับ ถูกต้อง
ปู่ภุชงนาคราชทีนี้ปู่ท่านเนี่ยอยู่ในตระกูลวิรูปักษ์ซึ่งถ้าตามความเชื่อของของต่ายถ้าคำว่าวิรูปักษ์เนี่ยสิ่งที่นึกถึงคือพญานาคจะพระวรกายสีทอง
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
แต่ปู่ภุชงค์มีพระวรกาย สีสีเทา
ครับปู่ภุชงค์เนี่ยมีพระวรกายเอาพระวรกายนะครับเขาจะแยกเป็นอย่างนี้